กระพงแดง โอ้ยโอ้ยโอ้ย มึงลากลอยมาเลย ใช่ไหม นี่ครับหลังเขียว นอนน้ำปาน อุ้ย ลาก โดนแล้วครับ ครับอังเกยครับ โอ้โดนแล้วครับโดนแล้ว โอ้
สวัสดีครับพบกับพวกเรา kukoo phapleun นะฮะ นี่วันนี้เรามาหมาย สะพานสารสินจังหวัดภูเก็ต นี่นะครับวันนี้ สมาชิกก็มี พี่ออฟ นก แล้วก็วันนี้มีเจด้วยครับ แล้วก็ผมตากล้องนะฮะ <laughs> วันนี้จะตก แนวหน้าดิน เหยื่อก็จะเป็นเหยื่อกุ้งเป็นครับ นี่หมายวิว สวยมากครับ โอเคครับผม เดี๋ยวถึงที่แล้วเจอกันครับ สวัสดีวัยรุ่น นี่ครับนานุกนะฮะ
สวัสดีครับผม
คนเดียวครับพาคันมาเกือบสิบครับ วันนี้ยังไงครับหมายนี้หมายพานสารสินมีตัวไหมฮะ
กูกูเผาคุณปลาเล็กครับ มีตัวเสมอครับแต่ปลาเล็ก
<laughs> โอเคครับ
ค่อยมาหากันนะครับผม
น้ำก็ค่อนข้างลึกนะฮะตรงนี้ โอเค นี่นาออฟของเรานะฮะ
ไม่มีปลาแน่เลยวันนี้
เพราะว่าไอ้นกมันมาใช่ไหมฮะ
ไอ้นุกมา จบแล้ววันนี้
<laughs> จบแล้วบอกว่าจบแล้วครับวันนี้ โอ้ ก็วันนี้ก็เป็นเหยื่อ กุ้งเป็นครับแต่ไม่รู้ยังยังรอดไหมนะฮะ ก็ลองดูครับ work ไม่ work เดี๋ยวรู้กันครับ
ไอ้นี่ตัง
ครับวันนี้ก็น้าเจก็มาด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
โอเควันนี้คิดว่าไงครับน้าเจวันนี้เหยื่อกุ้งเป็น รอดไหมฮะ
มีตัวเสมอครับ
มีตัวเสมอนะครับ โอเคครับผม
ต้องต้องชม
โอเคเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะครับ
อืม อุ้ยลิงตาม อุ้ย ได้แล้วครับตัวเลข นี่ครับ นี่ <laughs> กินไม่โดนกุ้งนะ ปล่อยนะครับตัวเลข ครับ อืม ติดดิ มาครับ ตัวแรกของเจฟ
แรกครับ
อะไรข้างไฟ ข้างไฟตัวแรก
ชอบคนหลวมเลยเจนี่
อืม โอ้อยู่ เดี๋ยวหินแล้ว ติดแล้ว อย่า เออเมื่อกี้สายอยู่ใต้ดิ เรียบร้อยแล้ว อุ้ย ขาดเลย ครับ อืม เออ ส่วนไปเลย เหยื่อตัวเบลเลยอย่างตอนอะ เวงไปเลยมึงอยู่ ครับ บอยแบนด์เดินมาแล้วครับ ไกลๆนู่น
ถูกคันไอ้นี่โยอยู่ไหมสายอยู่หมดลุยออกไป ถ้าก็ออกตีหมดเนี่ย
เอาเลย ครับน้าคนนี้มาแล้วครับ มาดีครับ น้องน้าไปตกหมายไหนครับ น้าไปหมายไหนครับ
จะเอาคันเบ็ดมาตั้งเล่น
อ๋อเอามาแช่น้ำ <laughs> อุ้ยพงเด้ง มาบัว ครับ
แดง
ครับพงแดงครับ
สวย
กับพงแดงกุ้งเป็นนะครับ
แม่
นี่อ่ะ
ย้ายหลับนะกู
โอ้มึงลากลอยมาเลย <laughs> ยขบวนครับธงแดง บนสะพานครับได้ครับธงแดง อีกตัวครับ เดี๋ยวปล่อยครับตัวเล็ก ไอโยได้ถ่ายไหม มีปลาตรงนี้ขึ้นอยู่นี่เห็นหลังอยู่นี่ ตรงที่นกอยู่ อืมกัดกัดกัด โดนแล้วครับโดนแล้ว ปลาอะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนแล้วครับ ฮะ ครับอีกหนึ่งตัวครับ ลืมเปิดกล้องครับ โอ้โดนแล้วครับโดนแล้ว อุ้ย ฝนตกไหมวะลูก เตียดแน่เลย เตียด โอ้ย ได้ครับอีกหนึ่งตัวเตียดครับ อืมรุดพอดีเอาไว้เนี้ย อุ้ย ลัก โดนแล้วครับ อุ้ยมงมากดใช่ไหม โอ้ยเอาเลย สีชมพู ฮะ <laughs> จะสาวกลับดิ เดี๋ยวครับ ครับน้องเกยครับ ที่ชมพู
ครับขณะนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ ก็ผลงานวันนี้นะครับ พวกกระพงแดงข้างปานอย่างนี้นะฮะ ได้น้อยครับวันนี้น้ำค่อนข้างที่จะแรงครับ โอเคครับวันนี้สมาชิกก็เก็บขยะเตรียมตัวกลับบ้าน เก็บ นาป๋องก็อยู่ต่อนะครับ ถึงเย็น
ของเรารับแฟน
<laughs> โอเค
มันมาเนาะ
อากาศเริ่มร้อนแล้วครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามาแก้มือใหม่ครับ
กลับก่อนครับ
โอเคครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ทะลุหรือว่ามันเป็นลูกหมุนของงาน